สวัสดีทุกคนยินด,ดีต้อนรับทุกคนของซูปซ้อนองอู๋องซานโอ้บรรยากาศอยู่หลงซานตื่นสอาวฝนตกมาคักๆไม่ได้ไปอบอจีว่าพาซุกไปซอนนี่ไปอยู่วะตัวยเต้ากับใบพอได้อยู่วะพี่จันแม่จึงขวบละแม่ม่เราจิ้มขวบเบาๆไมได้เพนลยางัแม่ขวเมื่อคืนตัวย่อยไปการเคลียดให้แม่เท้าอีกแล้ว จะย่ยเป็การเครียดตลอดในถุงวื้นนี่จดีม้วนดีม้วนดี่ะอันตวอ,อันเครียดตัวน้อยเป็นเครียดค่าขำก่อนคันจับได้ไล่จับเคียดนั้นมาเสื้อเกลือละล่างอีดีเหลือเกลือม,อมอแซบแซบระยางแซบสุดกัมันไม่จัดไปแซบไม่จัดนะเรอยากเอาเอาเมิดว่าไม่เครียดอย่างมนน้อยก่อนนอนนอนรับดีบ่ะสาดีรับดีไนยังตื่นกลัามาเจ็ดโมงเช้าฟูยู่เหงือเด็ก็จะนอนรับบางอย่างดีไม่รูม่ เอามันเปียกเนาะอ้อย่างว่าฝนมันตกเลยมันจะลาดเนาะต่อมาฝนตกตาไปยางวะหรือว่าขีรถหร่รถวะยางเดินิยางไดยางกัยางแต่บอกกลับมากับพอดีได้กินเพ้นวไปสะไปเอารถมาตัวแล้วยอยเงี้ยงเขียนหอดตีสองตีสามสร้างว่ะสร้างวิะบอสมาทีนี้เบิร์ดูมัน เอารถใหไปซะเอารถเก่งน้อยในไปค่อยจอดง่ายไปแมมอีเมียไปเนาะนี่มันชี่สาอยู่อฝนนี่ฝนต้องซ่มอย่งนมีหอก่นี่อออะไขาดอะไรเยออขึ้นเถงใหงามขันขเามอน่บ้านเอขาด้านันเ้นยำนานี้คือมอกเต็มโบเห็นอย่างเลยแม่เต็มมอกนี่กับโบเห็นมอกลงเต็มแบบ บ้านมั่งไปมันก็มีคือกันแต่ว่าพูบ้านไกลขนาดนั้นเอมันกิมันเคืออยู่นี่เนาะมันไกลพูบ้านนอกนี่นี่เป็นซ้ำพัดก็พูนี่ก็พูนะจะบ้านเราที่ไปซ้อนก็ติีตีพูนี่เลยแหละนั่นบ่ย่างไกลบ่บ่เขี่รถเปิจอดลงเลยเพราะมันเป็นอันนี้เป็นบ้านไม้เป็นบ้านเก่าเออเดี๋ยวไอ้ตุ้ยขึ้นมาไม่เอาเงินเธอเลยเนี่ยถ้าเาเออราอยู่นี่เ้าเราขึ้นขี่รถขึ้นมาไปขึ้นอยู่กันแล้วชิพาสุกไปรอาตลาดนิดนึงแล้วกันไปเบิ้งว่าซื้เสื้อเดินมากินเดะ ล้้ไากองเดะบรรยากาศคับคากทุกคนบรรยากาศอยู่ร้องสานเนะ <c oughs> าะจะยื่นเอารถขึ้นมาก่อนเอารถพอไปขี่ไปตลาดบรรยากาศคักขนาดวันนี้ฝนตกอากาศเย็นเย็นนะนี่คันยู่ร้องสานอากาศเย็นนี่บอกเลยว่ายู่อ่นอ่านใส่สมบูรณ์ยูเหมาอันหงแห้งเย็นผักไม้จันก็ขึ้นง่ามๆพุ่น ฝนทึกจังไรก็ได้ลกกินแม่พักกิจไรก็ลกกินแหละเนาะออยักส่องแซนอันนี้กุยชซอเอามาเตือนพี่วันนี่หอมลาบขนาดนี้บอบอเฮือนยูทูปอันส่องหลังนี่เป็นเฮือนยูทูบเบอร์ทุกคนเฮือนยูทูบเบอร์ที่แบบสองพี่น้องที่แบบเป็นคนน่า ผมแฝดบอมยูบอมแม่บอม่เป็นคนแค่ค่ะน่ะเพราะเป็นคนมงนะพวกเขาขากับเดินไดเตียเพิ่นเอออันนี้ผมอันนี้เหินน้องอันนี้เหินอายสองเหเดียวนี่ดิเออนี่เพิร์นยอเพิร์นเสร็จเราแล้วบอมเคยคุยว่าเราอยู่วันสิวันทายที่สุดของเราบรรยากาศอยู่ลองซานอันแต่ก้อนนี่อายอันสองคนนี้เพิ่นเป็นนักแสดงมงเป็นนักแสดงมงแลรวบบนี้ละ โด่งดังมาแล้ว่นก็มายูทูบแล้วอีเมกาเอซมงอยู่เมกาเบิ่ง่นหลยหลายคนไมกามงมาเลยเนาะแมนเยอันนี้เืินเือนเือนแฟนบขนาดะหนนาดขนาดเปขนาดไปสัมภาษณ์ดิซ่าเนาะฮะขนาดไปสัมภาษณ์ดิซ่ายังมีภาษามงเมนว่เือมีภาษาลาวภาษากังกมีภาษาม้งแมนวยู่ป้ายไหนเมนแมน่ะตอเี้คนมงไปหลายเห็นแล้วขนาดคนไปยัง เออแม่นเอยเออ,เอ,อมีคนม่วงเมืองห่มกับอันคูบาฮั่นแม่นคนดแล้วนะในหันคูบาไม่นไทยเมืองอนุวงศนะ์ในหันเออคูบาไทยเมืองอนุวงศ์ละอัน,อ,นอีกสองพเมียที่สัมผาษณ์บผ้านั้นไม่นไทยเมืองห่มอ,อันนี้เป็นบ้านหินสออันนี้จะเป็นบ้านคนมงหมดเลยสังเกตสังเกต,ง,เกตง,ง่ายๆนะชุกเบื้องกันตั้งที่ถ่ายกันเพื่อนจะต่างกับเพื่เราดิ เขาไ่ได้สั้งเกียร่วนแ้กคอยขี่รถเข้ามาเนี่ยมองเงินมึงเงินข้าเจ้ามันตั้งจากคนลาวเด้ตั้งจากคนลาวลงก็เราเห็นแบบนี้ซึ่งหลายคนโม่งข้าเจ้าเขาค่อยมัดยุบปุ่นกับคนลาวลงดิเขาเขาบริษัทูงนะแม่เขาบริษัทจงไงนี่ประมาณนี้แล้วเขาบประเทหลังใหญ่อีกได้เขางประเทศเขาดิเอาเลยไงถ้าเราไปเขาเป็นหลายบอลนี่เขาเบิ้งเงินของของห้องกับห้องรถก็เป็นคนอะไรชนเผ่าใดชนเผ่าขมุกกับต่างอีกดเง้ยไงวะแมนชนเผ่าขมุกกับจะคล้ายคือคนลาวเขาี่แมนคล้ายคนลาว เด็กกะนาเขคือขายขึ้นกันโอ้ของขาเจ้าพื้นคนไหนเกาหลีเด้ค่ะท่าบเรียเกาหลีนะคือแบบคอยคิดว่าขึอเกาหลีคือจีนไปผูกเขาแม่งานที่เป็นเสือสายทางไหนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนักเทียนไปองเฮียนได้ดีตาแคตาสิตรีมดนึงแม่ตาติตติอีก่ไปองเฮียนอันนี้็นเขาเลยเสือสายภาษาสายกว่าเราหนี่งจักนี่เออเรบ้านคนเช่นรมาที่จริงมีบอลขะวันตกภาคเหนือภกคเหนือเขา ยาเนี้าจะบงงามคือตะกี้ล่ะตายตุ๊บตีคือแม่อะไรก็ดิที่เกาหลีนี่นอก่าแล้วกันนอ่ะอ่าน้อยแล้วผิวของชี่ขาวๆนี่เห็นบ่ของชี่ใสๆอันนี้ยังน้อยบุ้งวากซาผิวซื้อเดี๋ยวใย่่ายมาเดี๋ยวใหญ่มาผิวของชี่เห็นบ่ฝนตกน้อยเดียวนึงหมอกลงอ่ะหมอกแไปฮะน้องครับแม่ไปพูกลักมือนะมีหมอกบ้าเถอะ ก็เไาดมีแธศาสรสาอันนี้พหานอมาตีอันนี้แมนละอไปเซาขนาดเพงก็ไม่จัดเออได้พี่หานอมาเาเอไปเองก็พอดีกับแล้วเออเขาไปเองเขาพอดีกับคือการเทากันเลมันต้องไปดิเซาให้ได้ไปหานออยู่ีหาบ้งที่หา าติในี่น้ำซานเขาไม่ได้มาล้านโคนี่เนาะเขาเพ่เคยมาล้านโคแถวนี้เจ้าเกลือในบ้านอันนี้บ้านคอนวัดอันนี้ในตัวเมืองล้องซานแล้วเดี๋นี่เรื่อไม่ในตัวเมืองล้องซานแล้วแถวนี้รูมหลังน้าเวอร์เฟอร์สิบ้าสิบมีอยู่บนเลยเนาะมีแข่งได้ ส่นะลองสานนี้ซอกยากดิโพแบบนี้มี่ยุ่งฮันนี่ยที่เจ้าเวิึนข้ามขึ้นไปนั้นะรถใต้มึงแบบเป๊ะฮาเสริมสวยได้ฮงเฮียนตะกี้เอื้อกบมาเข้าอยู่นี่แหละเออฮงเฮียนเมื่กี้ใหญ่เมื่อเนิ่นเออแม่ลราอ่ะที่ว่าคนอมแอมแถวนี้กับมาเขืาอีเบิร์ตอยู่บ้านอุ่นวดเมืองนะอันันเสารมังขาจ้าว่าเนี่ยว่ะมันมีหัวรถทับงโซนในฮงเฮียนเองมีมีได้ละรถทัพโซนฮงเฮียนแต่ละหมู่บ้าน แต่แล้วแต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยซีมีก็ะจางเขาก็อยู่ไก่ดิด้เดิ้ดิ้วันนี้โอ้ไม่พอดบุเมีบุรลอนหมดแล้วกลางเงินไทยเราอันนั้นเรียกนี่ยู่บ้านเคอฟชีสลองถามมึงเพราะาติเราบุญมีเงินอันดอลล่าอูดญาติเรามีแต่เงินกีบนะฮะแต่ว่านักเขียนนี่ตอนถ้าเรือใช่สมัยเออเฮียเราโบราณกอขาเจ้าแบบ เอาค่อยเหีหยดนังเสือเดี๋ยวนี้นะเขคือตะกี้นะไม่อยียฝากซื้องงอ,อยอ่มั้งมบริฟากันเลยอ้หันวันนี้พีพีปิดเลยตายเล<อ>ยมนคนซืือได้บอกมียุโอ้หน้าดำเขาทำะมีรนหน้าดำเออตั้งบนงบนไแตงบุมีล่สุดเได้ซื้อจีนเดสอเออเาบ้งมีบอกฮาเดเมือจะดดละไม่ละ จะคิดว่าเขามาเศร้าอว่านี่<า>ตลาดอยู่นอกมันไม่ได้สวยวันนี้เลยไปได้ซีดของ,ของ,ของ,ของเขาซีดกวนี่มันมีแบบตลาดซุมซ่นอยู่หรือเปล่าแบบบีบ่อมีแต่อมองนี่อาหารเป็นเซ่บอยู่ตรงเนี้ยสลายแต่คนมองเห็นนะแล้วซีนอะนะเขซื้อซีนหมูคนที่บีนอยู่ไ่มีจา้าที่ไหนมาเ่ เปียกฮะเดีอนี้อย่างบ่ซื้อกระเปียกเมื่อกี้กิ่งบ๊อบส้มกระเปียกเส้นใหญ่ซื้อกระเปียกกันหมอกทางกุ้งกำลังขึ้นบระง,งามประกง,งามน้วัดเนาะคนตกหยิบๆน้อยเดียวเนียนอู้ตาเบนขึ้นไปอันนี้ปานินเลี้ยงบ่อนี่ ปลลานิไปเบิ้งอีกก่อนนี่เปาบูอันนี้ปลานิลเลี้ยงว่ะแม่อันนี้เป็นปลาท่าเหือตัวนี้ปลานิลเลี้ยงอ่ะเป็นตัวหาเจอนี่ยตัวหาเจอฮั่นปลเปาบูเจอแล้วจริงธรรมชาติเนาะบ่เบิ้งเบื้งสี่มันก็ต่างเี่ตัวนี้มันดำดำตัวนี้มันจืดแน่นล่ะบูจืดจืดจะเป็นฟันไปไปเบิ้งอีกก่อนเอาอะไรกินเนาะอ๋อแม่เสี่ยวมาค่ายอย่างเด้อไข่ชะลีทงเขาอะไรนี่นะ ไปิพานเออเดี๋ยวกลับมาก่อนจะมาละกายกูว่ามีเสียวว่าบูได้ตัวกูแล้วเนี่ยตัวกูทาแล้วมันกระปูมีอ่ะเด้อตลาดนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขากำลังขายซีนอยู่ไปเบื่อนี่ความาขายอ่ะเด้อเออเด้อห้องสุด้ยังเด้อเคยกินผักห้าวบ่สุก เออน,น,นี่ผักห,กห,หักไปหาหาซื้อผักไปซุปผักกินไหมเฮ้ยซื้อให้เดี๋ยวไปเก็บเอาหรอวะซื้อก่อนตอนนี้บอ๊บอบอ๊บอบอ๊บอบคุณแม่ก็จึงเก็บเอาบออ๊อค่อยสิพาซุกไปซื้อละอันไปซื้อละอันเออเว้ยไปไปเก็บละอันจังเฮ็ดซ,ซุกกินเลยมันจังแซ่บจังไงบรรยากาศวะจังไนไปพูดนะตัวไอซีนบะกลาดอยางยานซีมงบะกลาดกินบะกลาดต่าย ไปไงตงท้องอเนะเออนไปไหนครไหนก็แตเลียงนะสีงามแฮงเนาะตัวอนอยกินบอ่เคยกิน่เคยกินว่กินคยฮะอยกินบ่ตัวอนที่มันอยู่ในดิน่นเดโอ ที่เขาจะไปพูดกันนะเขาจะเอาไปห็ดอบเอาไปหิดอบกระแทบห็ดมกก็ได้ยากลองบอกเอออาไปหดมันติดอะนะหซื้อสหปุกเขเคยกินวมเคยกินอนหม่าเดี๋ยวคนทีหมูบ้านี่เขอเอนี่ยงมือกี้หมูมันขึ้นลายแินขึ้นลายแล้วอ่าฝนตกคนมาตลาดแม่นบ่อืมอันนั้นลอีกอยางนึงมันมันเนีหลายคนเออลายคนค่ะ อยส้มก็ได้ส้มก็ได้ปกติมาซนีหมูโอ้ยชอบกินยากว่ะเน้สมได้ป็ได้เอาเลยเอาเลยอันนโอ้สีเลือกไว้่อนี้คอยกับบูเลือกคือกันใส่ไหมไอตัวใส่มสิ่ไมใส่มอรตีบอใส่ใส่องของแทบจะเอาที่ไปตุ้เนาะตุ้นแท้ย่างกินบุกันคอยกับบุฟเกิน ติดกันเลยติดเมนูกันเอือรายอเออลือกอนได้เออสิเ,ออเ,ออเลือกสินมนะพี่น้องวันนี้แต่ตัดใจว่าสิเอาสินใดตัวหนึ่งแปดสิบพันกิบ

แสนนึงเลยสระบอกอะแม้าเปแสนานแม่เป็นเนี่ยครับนะาเอาเลยเอเราเตแสนนึงเ้ยมดหลังก็แ้เป็นแม่ค้าที่ซื้อนะอืมยนี่ร่แส่แสนหมดยน่กมาันย้อนกีใส่่โลเท่าไรน่ใส่หนใส่หแ่ละใสออนเอาให้นะโลนึงูนย่งว่าได้จับโลอยู่บ่ซุกสิเฮดเป็นอ่ะ ว่าเอาแกมเบียมันมีใส่ตัวนี้นีละวะใส่ตัวนี้่ไงแล้วมันมีน้ำมันขนาดตัวนี้ตัวใดอ่านบ่อันนี้เขาเอออันนี้แหละมันสิบุกคมบ่ะใส่ที่มันมีน้ำมันอันนี้ใส่เยอะตส่ใส่น้ำมันใส่ตัวนี้อยู่ ใส่ใใส่ตัวนี่ันเขู้ลใมหันอายังไหนะยยเคยเแต่ว่านเขาบุกหูว่าสื่อจะได้่อยเคยกินใส่ตัวไอตัวาน่ะเครกินยูเือนมื่อนั้นน่ะสุกอันนี้ใส่ออนกับแมนเอาีก่าพี่ทำนี่หมันึงโลเอายางไปแทนไอตัวใย่ Anh xịt mới cái đại xài bay đây Tôi nhìn bà Cái u lẹ của Ok, alo nè Đi ra khỏi chạy hẹn Khỏi xịt sư ở nè โอ้ยตัวเยอแบ่งกันใายแต่ว่าว่ไ้่ขึ้นานี้ตลาดบ้าน่นพี่นนอะเหมาะเหมาะสำหรับการอยู่เป็นซุ้มส้นแบบอัน,นี้อันยังหัน มันต้นขาป้ามันต้นอ๋อได้กินบ่ต้องได้ลองกันแล้วโอ้นี่มันต้นเหลืออยู่ได้เมื่อไรอะเฮ้ยอู้เห็ดเป็นบ่เป็นยูเป็นยูาจุ้ยเห็นยังกะหยักซื้อเห็นยังกะหยักซื้อสินง้อยืนสินสินง้อยืนนี่โลเท่าไหร่เหมือนคนซื้อหลาย ตือน,น,นี้เป็นมือพิเศษอย่างเงมือนี้เราอันนี้พูดเราค้าหลายตัวเลือเท่าไรอยู่นี่นะแสนเศรา้าสำคัญเงี้ยอยู่บ้านอยู่บ้านแสนสามผัจักเบี้ยแสนสี่ <c oughs> มันก,ก็นเรวนมส่วนหรอมีส่วนแส,สนเศ้ากับมีส่วนสีนส่กับเืมเง้ยงีนเงามยงยงามเงเผา้ยู่ดิยี่ยียเงียีเง ชันแบบ,บนี้นเขาติดต้มเป็นน้ำฝืนเนาะอือครับปีกกระเสาะเจ้านี้นะไ<า>ปขนาดตั้งซุ่มขึ้นเดี๋ยวไปเอาคล้องแบบสำเร็จรูปเลยนะอาหารสำเร็จรูปสำ <c oughs> เร็จรูปแบบอา,าหารเห็ดเห็ดแลหดแลี่ยนะแบบเป็นขนมขนมนี่นะแถวนี้เขาโบคขายบอยะออแต่ว่าปลาโบราณเนาะแถวนี้เนาะแบบว่าอันปลาแบบธรรมชาติร์จะสินะ นี่อยู่ได้แต่ว่าอิาตาเขาลงอันนั้นเนาะอจิเอาะขนมเออจเอาะขนมอ,อู้นอนยังนี่เอออู้นี่นอนยังนี่ข้าวตาวเคยกินบ่ป้าไปเห็ดยังกินเอาไปแกงแบบยอดเ้าเนาะบ่คล้ายๆกันวะนนเอาไปแกงเส<อ>ื้ออันพะอีเลิศเลยนะโอ้หักเนาะอยู่บ้านจะเคยกินแต่ยอดเ้า นี่นี่คือบรรยากาศตลาดเมืองลองซ้านเดอ้อเดยอูก็ในตัวโยยผ้ามาหล่อมือนี่เดี๋วเห็นแนวกินที่แบบเป็นของคนพื้นที่เนาะหลายอย่างเลยเอาเป็นขนมขนม อันนี้ขนมยังข้าวปลาเออลองมั้งฮะลองมั้งเ้าาจะขายเขาเคยเอาอันนึงก็ได้อันนึงี่อันนึงแม่อันนึงเอนก็ลองซี่มาอันนึ่งจะขายก่อนสี่พันเขื่อนเขายังก่อข้าปลาปลาเออู้ใจกันเลยี่อันนึงสี่พัน จะให้อูมาอูมันมักสีดำไม่ได้จะมักสีขาวโอ้มันมีสีดำสีขาวอีก,ออกซื้อเหมอนออมทอดกิก็ได้เขาต่ำเลยไเจอกไป้นเอาไรีบไปแล้วไป,ไปื้อิน้แไปอดเข่าผสมกันยังเขา่านึ่งเข่าล้วมาตำซื้อ,อนีนะเออตาไหนเ้าก็มาปีกเน,ะนาะมันกะสีหอมคล้ายแบบข้าจี้เนาะแต่ว่าปีกแสนเนี่ยบอก เป็นเค้กอันเป็นแบบคล้ายๆคือเขาต้มของคนมุ้งนะนะแบบเวลาอันมีกินเจียงแล้วเพื่อนซีต่ำทุกปีเนาะแต่ก้อนนี้มีกินเจียงเขาค่อยได้กินแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮั่นกินได้ตลอดปีม,มีมีคนทิ้งถ่ายดิ <S <S ยินงละเ็ดมันเงียบเครื่องส่ฮั่นก็เาแบบนะคือละกันจับกระตุ้นละกันมันจะถ่ายทันเปิงซุ้ยข่อยมาซื้ออันนี้เลยอูนอ้นี <S <S ่ซือ้อขอบปุ่น ขะปุนแมนละขายจังไรนี่เอาสองถุงโอเคเสือกอะไป็นเสือกนะรเนาะเออน้ำกระปุนสุกต้องได้ละ เอ้ยนี่ข้าวปุ้นบโบรานไหนแต่ถ้าเป็นข้าวเปียกนี่มาข้าวเปียกอะไรก่็บ้านค่ะเจอบ้านนั่งแช้วงมีอะไรกระ่อนกินเห็ดกระปุ้นกินเลยเถอะนะมัอหน้ากระเทสเลยมักกินข้าวปุ้นยังหรอข้าวปุ้นตีนไก่ข้าวปุ้นน่ะเน่ะเออเนาะมันได้แฮนเนาะจะเอาเงินเออนี่เอแอนยังโบยแอนยังโบได้ถอนเราบุมีเงินถอนเขาเป็นเด้อประหยัดไว้ให้แอนได้ถอน ไปรอบไปน้องไปเที่ยวอยู่วะบ่บ่บได้ไปกับเมืองเวียงไปฮั่นไปนี่ปกติโอ้โหแลยอันนี้แววบได้คานว่าอนนีแยุดก่อนผักพรอนก่อนผักพรอนก่อนอนาคตไม่รู้อนาคตบ่แตด้่ะอันเดี๋ยวนี้มันกับบได้แพ้ทองบ่เออปกติคือคนปกติละไปก็น่าจะได้อยู่เลย แต่ถ้าก,กับอันเดียที่มันนั่นาหนักกะบบุ๊กไปแมนไปเก็บผักตามทุง่งนาเลยกับไปแต่กันท่าขึ้นภูหานอกคือตะกี้กับบุ๊ไปแล้วย <c oughs> ่างนำทุง่งนาเหมือนกับบวัวน,นั่นเนาะย่างเด็กมาเตียงมาแมนมามูมามือซื่นมามือซื่นนี่ แมนเมื่อละตลาดไม่บุคยได้ไปเลยเขาบุคเนาะอ่อาออตลาดต้องตลาดดีวแมนแต่ว่าสหลายเขามาตลาดนี้ตลาดน้ำบุคอยคนไปนี่ายเบดมือะเมือไป มันก็เป็นรสชาติซื่อๆได้อันนี้บอกตามตรงเอาแบบไปกินกับเจี๋ยก็จะคลายไปต้องกินกับน้ำนมหรือว่าน้ำอ้อยกินกับเจียวบังเพชรก็ได้ที่เลยวะเพราะว่ามันจะคลายแบบควซองนี่นครับโอ้โหควอซองมันก็มีรสชาติอ่ะบุ๊มบิ๊กควอซองมันคือเอาข้าวเหนียวมามาตำให้มุ่นๆแล้วบริเตอร์เออรสชาติข้าวเหนียวกินกับกาแฟ อย่าบอกกินข้าวเยอกาแฟพอดีอิ่ม้ายเอันเร้ี่ยเอาไินกเ่ตนหรอแบบอมยู่นียเนเออเออันชิอสี่มังสุบมันซิ่งเหยาะเนิดเนิดเลยนึ่งอาห ราสราซื้อรสชาตซื้อหรือว่าขับยุ่เฮ้ยพอกินกับนมแมนอมวานั่งกินกับนมไปเหมือนเนาะล้วองไ่าออกมาอันน่งดูกินเราเอามงดูกินอัน,น,นเานนานขาปุ้นอยู่ร้องสาดเขาปุ้นตลาดเอาทำไมจะเอาทำไม่เซโรดจะเซโรดปุ้มนิดนึงก่อื วันมมสน,น่เนี่ยยังเนาะคา่ยมคย,ยม,ม,มนนะพ,ยพอเฮ่อีพอซะขาวเปียกฮัน<า>เออก,นกนออินน้ำต้วก็บอะไ้อันน,นั้นไว้พอ,อพออูก,มก็มากมากข้าเปียกเลยทุกคนข้าเปียกขาปุ้นมาเข่าเสีเข่าเส้าแล้วก็เส้าเห็นได้ดีหน่ะแม่กินข้าดีหน่ะ โบนิเอเบียกอันโบนิโอดักบบวงหลายแทเอรยากาศมือนี่ป้าเบิ่งอันมอกเต็มเลยดนตกนอยเดียวขนาดนี่นี่นี่โอ้คนเกียดปนเกียดเออปนเกียดตัยอย่เอออกอยพูดที่ันอยู่บ้านก่อนตน้อยพูดนตุกเราคืดซื้อเราคือได้ซื้อ คำว่าใจกลางกบใต้หรือว่าเห็ดแนวนั kind of ้นเนาะผมได้เมียน้อยก็ได้ไม่บอาเข้าใจคือสมมุิเขาเศร้าเอาบัตรมายายอันนั้นอีตานึงไปมีเมียน้อยแล้วไปว่าควอยเมียใหญ่ให้อันผู้เศร้าฟังว่าเมียอายอันอันให้เมียน้อยฟังว่าเมียอายฮัลเลอรแมนโอ้ ปนกบกับหอบหัวใจกลางเมียน้อยกับสร้ยอยอต้องเป็นอันนั้นต์เน่าผุนวาถ้าเขาออกอกาศเลยป้าทุกคนผู้เด้ปอปนกบใจกลางเนี่ยค่อยต่ำมั่วเลยพูดเด้อก่อนว่าเดี๋ยวมือนี้สิพาซุกไปซ้อนไปอันเด็ดเดี่ยวไปเบิง้งดูคลิปซุกเดออ้อเพร<อ>าะว่าสิพาไปมือนี้มีแม่กุก๊กกิ๊ก แม่แม่คูณแม่จำปียเนี่ยแหละไปทำกันมื่อนี้เขาบริพิขยาดูคนตกแม่คูณกับแม่กุกกี้สองคนวะบอลพิดเอุ่นกบแซมเล้วคำแซมบอกนเครียดยังกินไก็แล้วเขาก็แเล้วแค่เตยเป็นยังแข็งจนอบปนเนาะคาลิาลิ ปุ่นเคยนยยงเจกักเอ้กระปุกระปุ่นดีกระปุ่นกะปุน่นเอ็นน,น,อน,ออนี่นะอันน,อนี้แซบเลเียวอันนี้มันจะแซบเือกนแต่ว่ามันเพิ่นเฮ็ดอันพักหน่อยละ เขาเฮ็ดเถอะคนมามักเสร็จเขามากินผักเออเอาเมื่อหน้าขครยากกินกับเฮ็ดข้าวปุ้นเนี่ยเขาก็สิย่างหนี่งซื้อปลามาแล้วเขาก็เฮ็ดซื้อติ่งไก่หมอก็เฮ็ดอไอ้หมักผักคือคนหนึ่งกินข้าวปุ้นหมักหมดเอามักปีใส่แล้วกัเอาอันผักหอมลาบมาใส่เสียบหรอวะนี่เป็นยังไงบ้างดูว่าหนึ่งไปตัดทีต้องตั้งแล้วมากินไหมฮะเป็นยัง เออหางหงอยู่หางหูอยู่ระวังตัวเองอยู่ต่แซบเนาะมีแต่ของกินเป็นต่แซบต้มไก่เมื่อคืนใจเดี๋ยวืันนี้ไปเอาเทาละอัน ได้ห้อยกับชิเก็บห้อยมามือเดิมเลยเอาไว้เซรับเทาอัปย่างโอ้ม่เสียวตองมาฮอบซื้อใกล้เนาะมา้เสียวแม่บอกโอ้ยเนาะตายพูณเนาะแม่แม่พูยู่พูดค่ายใกล้เคายใกล้ฉันพูดแดกย่างนี่ปะไปเลยนะเกียนงนี่มา ตอนล่าสุดนี่วะย่นช่วงนี้นี่วะจะไม่แม่เลี้ยงไก่ทำไมเีเป็นอรอยี่ปะไอ้เวลาก่้กล้กอยู่นียางนี่สื้อตัวใหญ่ไอ้เน่ยเนาะเาก็ไอเหาไอม่เอาแพงเอยอเพิ่ซื้อตัแพงไปเอ้มราคาก็แพงใกล้เนาะพ่อจอยกัมีไอเ้นาะ ก็เพิ่นพูดนึงก็ยังอายนี่ถามเิ่งไหมก็อยู่ใกล้ลรอาสิเมนบอกเมนบอกใกล้ว่าแม่ฟังจกตัดศพมันเพื่ออะไรนะมันเต็มซวยเห็นพูดจะตัดศพมาใกล้ยังมันศพมันหิดการนะเข้าบูได้แล้ววันนี้ตัวเห็นริชมาซิดแล้มันเพียงกันเลือดอ้อวยไล่ แต่นังกระหิดเอาให้ยังไงแสนมันกินข่าบ่าได้ต่นมันซบมันนัไปน้อยู่เงะ้ยเเอาเอาเฮากินอนียมันก็ไปซับปีะแหว่ามันิมหมดแบ่ไอ้มาซ่อนไว้หมดก็ลูกักินหมดก่เอ้าไ้ผู้เดียกอะไรได้แต่ซบมันเพียงเลย อ่ะเดี๋ยวจังอยเดี๋ยวทาก่อนท่าคุณมาซื้อใกล้ก่อนน่าซิมาบอกไอ้ทุกคนบรรยากาศพาบ้าซุกไปพาอันซุกไปอันเลาะตลาดเนาะแล้วก็เดี๋ยวสิพาซุกไปเฮียนหู้วิธีชีวิตของคนลองซานเด้อไปแก้ปวดไม้น้ำนะแกปวดไม้น้ำๆค่ะไอ้ทุกคนเขาเอาลงใน tiktok อยู่ว่าเขาเออเป็นตะนวนยังไง หลับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเดอ้อ